ครับ วันนี้ค่าวปี๋ใหม่เมือง 57 ก็มาถึงบทสุดท้ายแล้วนะครับ บทตี้ 16 นะครับ ก็จบนะครับ ถ้าเฮาบ่จบ เฮาก็แต่งต่อได้นะครับ แต่งต่อแบบฉันทลักษณ์สามบาทเนี่ยนะครับ อย่างเงี้ยนะฮะ บาทสลัดลง บาทก้อม บาทสลัดขึ้น ทีนี้เฮาจะจบ ทีนี้จะจบแล้วมันก็คือบาทสลัดลงนะครับ แล้วก็เอาบาท นี่แหละครับ ฉันทลักษณ์บาทจบเนี่ยนะครับ หมายว่าเขียนปิดท้ายนะครับ แถมบาทนึ่งมาแปะ เพราะฉะนั้นบทสุดท้ายมันก็จะมีอยู่สองบทนะครับ สองบาทนะครับ ก็คืออย่างเงี้ยนะครับ อันนี้ก็คือบาทสลัดลงนะครับ บาทสลัดลงก็เหมือนกับเนี่ยมันทั่วไปนะครับ เหมือนค่าวสามบาททั่วไปนะครับ ตี้ดำเนินเรื่องอะ บาทสลัดลง หันก่อ บาทก้อม บาทสลัดขึ้น หันก่อครับ ทีนี้ก็บาทสลัดลง มาต่อด้วยแถมบาทเดียวนะครับ ก็คือฉันทลักษณ์จบนะครับ บาทจบนะครับ มา ก็คือมาแปะเขียนลงท้ายนะครับ ก็คือจบเลยนะครับ ก็คือมันจะเป๋นอย่างอี้นะครับ ปกติแล้วมันจะต้องสัมผัส ค่าวมันจะต้องสัมผัสตรงก๋างนี่นะครับ แต่ในโบราณเปิ้นเรียบร้อยแล้วนี่ เปิ้นมาสัมผัสตังเพนะครับ สัมผัสตี้ท้ายของวรรคตี้ 1 นี่นะครับ ของบาทลงเนี่ยนะ เปิ้นมาสัมผัสเพนะครับ ในค่าวหงส์หิน อู้เถิงค่าวหงส์หินและค่าวสี่บทนะครับ เสร็จแล้วก็จากวรรคตี้ 1 ของท้ายบาทสลัดลงเนี่ยนะ วรรคตี้ 1 และวรรคตี้ 2 เนี่ย เปิ้นจะมีสัมผัสกั๋นนะครับ เปิ้นเน้นนะฮะ ช่วงนี้ต้องเน้นสัมผัสนะครับ แล้วก็บาทตี้ 2 นี่ต้องลงด้วยเสียงโทพิเศษนะครับ สำหรับบาทตี้ 3 นี่จะมีเสียงตรีประกอบอยู่ตรงไหนก็ได้นะครับ ตรงไหนก็ได้นะครับ ขอให้มันมีเสียงตรีหื้อเน้น หมายว่าลักษณะค่าวมันก็โก้งๆ ลงๆ โก้งๆ ขึ้น ขึ้นลง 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 แล้วก็มาจบก่อนแหล่นายเฮยนะ สมัยนี้อาจจะลง ใผจะลงหน่อนายเฮย เน่อนายเฮย อะหยังก็แล้วแต่นะครับ ก็บ่มีปัญหานะครับ เพราะว่าอันนี้มันเป๋นกำลงเฉยๆ นะครับ เฮามาดูเลยนะครับ วันนี้เฮาจะปริวรรตภาษาดูนะครับ ก็คงจะใจ๊แบบภาษาปริวรรตแบบตี้ 3 เหมือนเดิมนะครับ เหมือนเดิมนะครับ ก็คือก๋านตี้ เอาภาษาไทยมาสะกดเขียนต๋ามกำอู้นะครับ ต๋ามกำอู้ ในภาษาล้านนาตี้เปิ้นว่าอย่างใด เฮาก็เขียนไปอย่างนั้นนะครับ เขียนสะกดไปอย่างนั้น แต่มันก็ยังว่ามันก็มีข้อจ๋ำกัดอยู่หลายประก๋านเหมือนกั๋นนะ ในเกี่ยวกับระบบก๋านผันเสียงนะ มันบ่ตัดกั๋นนะครับ อย่างเช่นเสียงโท เสียงโทพิเศษเนี่ยนะ และตั๋วชุดยอยักษ์อย่างเนี้ย ถ้าเจอแล้วผมก็จะอธิบายไปนะครับ วันสลี อันนี้มัน วัน วันนี่มันตรงนะครับ ตั๋วนี้มันตั๋วสะละโฮงเนี่ย อ่านเป๋นสอลอลิงนะครับ อ่านเป๋นสลีหรือสีก็ได้นะครับ จะสลีหรือสีก็แล้วแต่นะครับ แล้วแต่จะอ่านนะครับ เพราะว่ามันเป๋นอ่านเป๋นต๋ามกติกาแล้วมันต้องอ่านเป๋นสอลอลิงนะครับ สลี เนี่ย สลี เนี่ย สลี หรือสีนะครับ อันนี้มันเป๋นกำอ่านแล้วนะครับ สลี อันนี้มันสะนะครับ อ้าว สลี สะ สลี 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 เอาหื้อมันหลีๆ เลยฮะ สลีนะครับ สลี หรือสีก็ได้นะครับ หรือจะเป๋น เขียนภาษาไทยมันเขียนตั๋วนี้ก็ได้นะครับ ย่อมได้นะครับ อี้สีนะครับ วันสีนะครับ วันสี วันสลีนะ แต่ครั้งนี้เฮาอ่านเป๋นสลีนะครับ เพราะนะครับ เพราะ อันนี้เนี่ย ได้ยินเสียงเพราะแล้วนะครับ เพราะ บ่ใจ้ตั๋วนี้นะครับ เพราะนะ อันนี้บ่ใจ้นะครับ ได้ยินเสียงเพราะนะครับ เพราะ เพราะมี เปิ้นบ่ลั่นลิ้นนะครับ ในภาษาล้านนา เฮาก็บ่ใส่นะครับ เพราะมีบุญนะ บุญ บุญก็ตั๋วยะก็ได้นะครับ ตั๋วยอหญิงนะครับ เอาตั๋วยืมตั๋วยอหญิงเนี่ยมาแทนตั๋วยะ ยะนะครับ ก๊ำนะครับ เพราะมีบุญก๊ำ ก๊ำ ได้ยินเสียงก๊ำแล้วมันกอไก่นะครับ ไม้ตรีนะครับ เสียงก๊ำอะครับ ก๊ำนะครับ จีวิตนะครับ จีวิตมันได้ยินเสียงจีวิตมันต้องจอจานนะครับ จีวิตนะครับ จีวิตนะ จีวิตแล้วนะครับ ก้าว ก้าวเจอแล้วครับ เสียงโทพิเศษอะครับ ในภาษาไทยเนี่ย ตั๋วกะนะ หรือตั๋วกะหรือกอไก่เนี่ยนะ โดนไม้ขอจ๊างหรือไม้โทไปเนี่ย ก้าว เห็นไหมครับ ตั๋วกอไก่ในภาษาไทยนะครับ โดนไม้โทไป ก้าวนะครับ มา ก้าวนะครับ ก้าวหน้า ก้าว เห็นไหม ก้าวเดินนะฮะ เสียงโทปกตินะครับ เพราะนั้นถ้าจะเขียนเอาภาษาไทยมาเขียนก้าวเนี่ยนะครับ บ่มีทางเขียนได้เลยนะครับ บ่มีทางเขียนได้เลยนะครับ เพราะว่าในภาษาไทยเปิ้นบ่มีวรรณยุกต์โทพิเศษมาหื้อนะครับ เปิ้นบ่ได้กำหนดนะครับ เพราะฉะนั้นผมถึงเอาจุดนะครับ ประดับไว้นะครับ หื้อฮู้ไว้ว่า อ๋อ กำตี้มีจุดตังหลังนี่กับไม้โทนี่นะครับ หื้ออ่านออกเสียงโทพิเศษนะครับ ก้าว ตวยภาษาล้านนาปู้นนะครับ แต่ถ้าบ่มีแล้วครับ ถ้าบ่มีก็อ่านโทปกตินะครับ ก้าว ก้าวนะครับ อันนี้ก้าว หันก่อครับ หน้า หน้าละ หน้าก็โทพิเศษนะครับ เอาจุดประดับไว้ หน้า หันก่อ ถ้าบ่มีจุดแล้ว หน้า หันก่อครับ มีจุด หน้า หันก่อครับ ก้าวหน้า จ๋ำ ได้ยินเสียงจ๋ำแล้วมัน อันนี้มันจำอะครับ มันจำ เสียงสามัญอะ มันจ๋ำนะครับ จ๋ำมันต้องไม้จัตวาล่ะครับ จ๋ำเริญนะครับ จ๋ำเริญ จ๋ำเริญนะ ในภาษาล้านนาเปิ้นเขียนว่าจ๋ำเริญนะครับ บ่ใจ้เจริญนะครับ เจริญนี่บ่มีนะครับ จ๋ำเริญนะครับ ทีนี้มาบาทจบแล้วนะครับ บาทจบก็คือ กำสัมผัสมันก็จะมาอยู่วรรคตี้ 1 เลยนะครับ จ๋ำเริญนะครับ เริญนะฮะ เริญ ฮ่ำ ฮ่ำขอเจิญ เสียงสามัญนะครับ ฮ่ำ ฮ่ำก็ตั๋วฮอนกฮูกนะครับ ฮ่ำ ฮ่ำขอเจิญนะครับ เจิญ ตั๋วนี้ใจ๊นอหนูหรือ ยอหญิงก็บ่มีปัญหานะครับ ขอเจิญ ฮ่ำขอเจิญมาเดิน มาเดิน สัมผัสนะครับ ช่วงนี้ เน้นเพราะว่ามันบ่ได้มาสัมผัสตรงก๋างเนี่ยนะครับ ปกติมันต้องมาสัมผัสวรรคตี้ 2 นะครับ ค่าวนะครับ แต่อันนี้มันเป๋นบาทจบแล้วครับ มันเป๋นลูกเล่นนะครับ มาเดิน มาเดินแอ่ว แอ่วเล่นนะ เล่น <coughs> โทษทีนะ <coughs> ยังมีแถมหน้อยนะ หวัดฮ้อนครับ เล่นนะครับ เล่น เสียงโทพิเศษนะครับ เล่นนะครับ อันนี้อ่านว่าอะไร เล่นนะครับ โทปกตินะครับ ถ้าใส่เอี้ย เล่น หันก่อครับ เล่น เล่น โทพิเศษนะฮะ เล่นนี่ สังกะ สังขารนะครับ สังขาร อันนี้สังแล้วนะครับ สังขาร อันนี้ขานนะครับ ขาน จอด จอด รถนะครับ รถ รถ ในภาษาล้านนาเปิ้นก็บางครั้งเปิ้นก็ใจ๊ดอเด็กก็ได้นะครับ ตั๋วดอดะหรือตั๋วตะ สะกดเป๋นรถเนี่ยนะครับ แต่ในภาษาไทยเปิ้นรถ ถอถุงนะครับ ก็เอาถอถุงสะกดนะครับ รถเบนซ์นะครับ เบนซ์ เบนซ์นะมันถ้าเป๋น ถ้ามันเป๋นภาษาฝรั่งมันบ่ใส่ก็ได้นะครับ เบนซ์นะ แต่มันพอดีมันมาเขียนเป๋นภาษาล้านนาแล้วนะ มันจะเบนซ์เนี่ย มันบ่ได้นะ ฝรั่งนี่มันออกได้นะ เบนซ์ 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 รถมันอ่านได้กู้เสียงครับ เพราะฉะนั้นเฮาก็ใส่ไม้โทอะครับ คือมันเบนซ์นะฮะ ไว้ จอดรถเบนซ์ไว้นะครับ หน่อ นายเฮยนะครับ เฮยนะครับ เฮยนี่ ในภาษาไทย ในภาษาล้านนาเปิ้นมีไม้กิ หันก่อครับ ในภาษาไทยก็เฮยก็บ่มีไม้กิ สระอินะครับ หน่อนายเฮยนะครับ ลองไปต่อนะครับ จบแล้วนะครับ เป๋นจบสมบูรณ์แล้วนะครับ เป๋นลักษณะค่าวยาวตี้เปิ้นเขียนไว้ ยาวๆ นะครับ เอาไปต่อแล้วครับ จบแล้วนะครับ ลักษณะก๋านเขียนค่าวยาวก็เขียนเอี้ยนะครับ ท่านจะเอายาวขนาดไหนก็บ่มีปัญหานะครับ จะเอากี่บทก็แล้วแต่นะครับ อยู่ตี้ หันก่อครับ บทตี้ 16 นะครับ หันก่อ บทเดิมก็ เถิงวันปากปี๋ ป่าเวณีสดซ้อย ดำหัวต้านเจ้าเถรา ป้อแม่ต้านไท้ วันไวยวัดสา อาวุโสนานา เจิญมาจุผู้ แก๋งบ่าหนุน มั่งมูลสุนสู้ อยู่สุขสบายเจ้นล้ำ วันสลี เพราะมีบุญก๊ำ จีวิตก้าวหน้าจ๋ำเริญ ฮ่ำขอเจิญมาเดินแอ่วเล่นสังขาร จอดรถเบนซ์ไว้หน่อนายเฮย ครับ วันพูกจะจ๊อยหื้อฟังนะครับ เต็มบาทนะครับ